สวัสดีครับ คลองบึงครับพิสลอครับเก็บกันยังในหมดเลยครับ <laughs> เอานี่ครับคลองบึง นี่ครับอาจารย์ก็เก็บกันจนมันยอดเลยนะครับ นี่ครับ ยอดลูกครับกระดุบกระดุบอ้าวหล่นมาแล้วนะครับสวัสดีครับนี่คลองบึง นี่ครับ หาคลองบึงนะครับ ที่เขาตกปลากันนะครับเนี่ยครับ บึงวัดวังเขาเรียกบึงวัดวังอะไรเนี่ย ริมบึงบึงวัดวังครับนี่ ทีมงานเราก็เอาเรือลง ไปล่องมาแล้วนี่เป็นไงครับพายกันเห็น
นี่โถไม่รั่ว
นี่พายกันเห็นครับ FC ครับ FC ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้ กบเคโระด้วยนะครับ ทีมนักแล้วก็ทีมงานทำแล้วก็ทีมงานนักล่าริมตลิ่งทุกคนด้วยนะครับฝากกดหัวใจรัวๆให้ทีมงานนักล่าริมตลิ่งทุกคนด้วยครับแหม
กำลังใจให้หน่อยครับ
เป็นกำลังใจให้หน่อยครับแหมนี่ครับลูซาเก็บหัวใจนี่ใส่เรือใหญ่เลยครับ
มีเรี่ยวแรงในการทำงาน
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับนี่คลองริมบึงครับสวัสดีครับ อารมณ์พัดเย็นๆอากาศตกๆครับสวัสดีครับ